เอาซะ แล้วไปแล้วไปแล้วไปจะได้จับเขา โอ้ พาไปพาไป มาครับ ตัวเมียมันทีนี้ ต้องกระจับมา จับมาแล้วก็โยนลงปุ๊บ โอ้โอ้ <laughs> มันสิบ่ได้ <laughs> มันสิเหี่ยเบิด เอาไป แล้วมาเนี่ย ตัวเป็นแล้วครับนี่ ตัวบักใหญ่วะ
นี่พี่บาทไหนเออว่าไง
นี่ ให้ก่อเขา
หนีนี่เหรอนี่
บ่มีปานใดก็คือแบบ ถ้ามันคนคนหลายเนี่ยมันน่ะว่าได้ก็ได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ก็ต่อคนมาสี่คนห้าคนเราก็ได้ผู้ละส่ำนี้แหละแล้ว เราไปหาไม้ใหม่กัน ต่อไปครับผม โอเค สวัสดีครับ วันนี้เฮาสิพากันไปไต้แมงกอก วันนี้เฮากะ ทีมงานมาสี่คนครับเป็นนัดไปแล้วครับ ผู้หนึ่งอยู่อ่า อยู่น้ำพองครับวันนี้เฮาจะไปไต่อยู่น้ำพองวันนี้ก็เฮาก็มาครับ ผมเช่นเคยครับโอ๊ตเอส
ไปเลย
ชาแนลเออเออชาแนลเอ้ยหลงลืมซื้อแต่ช่องเจ้าของครับเนี่ยเฮากับไปกันเลยครับผม ครับพร้อมกันแล้ว ออกเดินทาง
ไปกันเลย ไปแล้วก็สีแดงแค่ขอสุดท้ายแล้ว แล้วก็ไปตื่นตื่น ตื่นสามารถกับเศร้าดิ ต้องนวดต้องแช่น้ำอุ่น เกิดเขา
มาหอดแล้วครับ พาไว้เฮา นี่ครับ ไต่แม่งกวักวันนี้
ฮะ บอกเขา
ของคุณลมแต่วะ
ล้มมันติ่งก่อนดูว้าว
ย่างหมอหมดลมเลย <laughs>
ขากู กูไงมันกับลมลมแห้งกูมัว เขายังควร
เห็นมันจะเป็น
ก่อนหาแม่งหาเกิดก่อน
บ่ มันบ่เปลี่ยนมันบ่แห้งไหม ฮะ ไม่เห็น
เยี่ยมแนวเลยวะ
พ่อบ่
เงี้ยพูดเดี๋ยว ไม่ได้ใหญ่ป่า
แนวใดเนาะ ตอนนี้กำลัง เกิดอาการ บ่เห็น เกิด
นี่แหละ ก็บอกว่า
ว่า
ไป
<laughs> ว่าจะเอา
ไปเนี่ย มีว่าต้องมือกี่คน
ให้มาเลย อืม ตัวมันเป็นแล้วครับนี่
ดูมึงไงวะ
พี่บาทไหนตัวไง
แต่มันเป็นสูงเนี่ย
นี่ ให้กอเขา
บีบมือนี่
เนี่ยเหรออันนี้ไม่ได้แค่ มาหาแม่กอกโมแมนใส่ใส่กากบาทไหม แต่แบบมันยังติดลม
ยังติดลม
ขึ้นมาต้องเข่าแบบนี้
กูหนึ่งพุ่นแม่อยู่ไฟกูเนี่ย
พี่น้องมาแล้ว แม่นมาละ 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 อืมแม่นอีแล้ว เอาไป
ตัวเมีย
เนี่ย
โอ้เสียนหาวหนึ่งเว้ย
เส้นจำเป็น
หาบัวใส่มาใส่เกี่ยวใส่เกี่ยวสองเกี่ยวหมด
ต้องตาดีครับผม ใจหานพ่อ ไว้บ่
เอาแม่มาใส่แม่
แนวมาใส่แม่ถือขวดแต่แท้เอาแนวมาใส่แม่
ยับสิเพื่อนน้ำถือก่อน ตอดบ่วะบอกกลับเลย
มันกัดอยู่ดิ
ตายให้น้าบอกเลย
กินไม่เหมือน
น้ำเนี่ย ขอกินน้ำเนี่ย นี่ตัวนึง
เอาแม่เอาแม่เอามาถึงทางไปเนี่ย
นี่
เอามาถึงทางไป อ๋อแม่
คนนี่หมานแต่ว่า
ตาดีใช่ปะ
มันมีน้ำอยู่ของไหนอ่ะ
นี่เอาใส่เนี่ย
อ๋อที่แห้ง
ใส่ถุงเสีย
ไม่อย่างมันซุ่มนี่มันเป็นหยัง
อุ้ยนี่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 อุ้ยแสดงว่าแถวนี้มันหลาย
อ๋อ
นี่นี่นี่ตัวนึง
มามาแต่ เออไก่ไก่มึงนี่หลายป่ะไก่
ไอ้ที่อยู่รอมัน
มองมันแล้ว
เอาแม่เอาแม่
หาที่
มองมันแล้ว นี่นี่ตัวบักไงเลย
เอาแม่เอาแม่ โอ้แห้งเขาเจ้าสิมานำ
อุ้ยบ่มีบ่มี
เขาคือขวานมาหน่อยแท้
มัดมัดไปพอแห้งเขาเจ้าสิมาน
นี่นี่บ่มี
เขาคือขวานมาหน่อยนี่ตัวนึงกับของ
ำเอาตัวนึงเอาแม่
อ๋อมันจะไต่อยู่พื้นแม่นบ่ คือมันจะเกาะอยู่ข้างบน
บ่
นอนหาอยู่ไป
โอ้ตัวนี้ก็เนาะ น้องมันหา
เขียนอวดเห็นในตัวเอง
เห็นแล้ว โอ้ไปเนาะ
เข้าไปหาอยู่เทิง
ระวังมันหนีบมือเด้อมันหนีบมือเด้อ หนีบมันหนีบ นี่นี่ปลาเอื้อด เอ้า
แสดงว่าน้ำมนต์
เด้ปลาเอื้อด
เหยียบแม่ แล้วตัวนะ แสดงว่าน้ำ
เฮ้ยไปไกลแท้ บ่ต้องย่างเร็ว
นี่
มัดบ่ต้องย่างเร็วมัด
ใช่แล้วเขาสองอย่างสาสาสิเนาะ แต่ว่ามันก็โตหน่อยลงว่ะ
มันมีตัวน้อยตัวใหญ่ล่ะ
เดี๋ยวนะ
เอ่อ เกิดอ่า อันนั้นเล็กน้อย ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยก็ได้เข้ามามันบ่ บ่มีปานใดก็คือแบบ ถ้ามันคนคนหลายนำมันน่ะว่าได้ก็ได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ครับต่อคนมาสี่คนห้าคนเราก็ได้ผู้ละส่ำนี้แหละแล้วเราไปหาหมายใหม่กัน ต่อไปครับผมโอเค จาก
สาวบีมคือไว้เนี่ย
จาก ผู้
จากมันเข้าขา เห็นมัน
จากผู้มาอิหยังก่อ
หือ เข้ากลาง
ผู้มาไต่แมงแต่แมงมาไต่ <laughs> จากเป็นผู้มาไต่แมงกลายเป็นผู้ประสบภัย <laughs>
บู๊ยขาลง
แน่นอนบ่ ตอนเด็กน้อยบ่เคยมีกระบะตีอยู่บ้าน
นี
เอา
เขาล่งก็แบบนี้เอาแต่
บ่มีบ่มีครับผม มีแต่รถเก๋งนะอยู่เรือน
โธ่
จบละ
หาหม้องใหม่ต่อครับ
กลัวมันสิได้ขี้ดีไป
โอ๊ตเอส ชาแนล พาเลาะจนกว่าสิได้
อืม
เต็มขวดแล้วกลับบ้าน
มาขึ้นครับมันของผู้ใดนี่
พี่น้อง เห็นจ๋าๆเลย อืม เอาซะ หาต่อไปครับ กำลังมี มาเห็นอัน ตอนกำลังฟีเจอริ่งกันก็อย่าปล่อยเด้อ อ่า หาต่อไปครับ
ขาด
แต่ละคน
ไปลงน้ำมาสิหรือยังไงคือเปียกหมด
ฮะ
เอามึงลุยหนักอ้อม
ลงน้ำลุยเลยเหรอ
ขาดพร้อม
เออ
กางเกงขาวไม่เสียดายทิมหรอก
ให้ตื่นเท่านั้น
เต้ยออกวะล่ะ
ออก
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ว่า
สิบ่ได้นอนให้ให้ให้
น้ำแดงปลาตะขาบ
อ่า เป็นจั่งใดบุครับมื้อนี้ มันก็
เป็นยังไง
บ่ค่อยออก ปานใดนะ เพราะว่า มันน่ะ เป็นญ้อนหยังก็บ่รู้ครับ อ่า คน คนหลายโพด จั่งใด
น้ำท่วม
มันออกน้อยโพดเนี่ย ก็เลยว่า
เรามีฝาปิดเลย
ไม่ใช่ว่า
ไปหาหม้องอื่นดีบ่นะ
สามสี่ข้ามแลนเล่นเล่นเล่นส่วนกัน
ก็ ก็ได้บัตรนี้นะ ดูตรงนี้ ตรงนี้ได้เท่านี้เด้อ ครับ นี่
เขาร่วมกันเลยความหนึ่ง
ก็พอได้ขั้วหนึ่งอยู่ แต่ว่า ก็อยากได้หลายกว่านั้นนะ
คุ้ม คุ้มค่าน้ำมันไหม
ก็น้ำมันไม่เติมนะครับ เพราะว่ามีครึ่งถังมาแล้ว
ของพ่อเติม
<laughs> แล้วแต่ยังไม่เติมหรอก ก็
<laughs> ขี่ไปก็ไปจอดไว้เลย
<laughs> ไปก็ไปจอดทิ้งไว้เลยนะ ก็สิว่า <laughs> เขาก็ดูก่อนว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ
พ่อด่ายังมาอยู่
จะไปต่อหรือสิพ่อสำเร็จ
ซ่อมเบิ่งอยู่
ตรงเดิมนะเลิศเดวด
โอเค
ไปหมอง
มองเก่าเลิศก่อน
จั่งใดต่อ
หมองเก่าอ่ะ
มองหัน มองแรก
แต่บ่ต้องเข้าไปทางใน
แมนเพราะว่ามันมี
ไปหมองทางข้าง
ใบใบอ้อยมันมีห้อยห้อยกัดเนาะ
พ่อไป
หืมเอาอีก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 
โอเคโอเค
ไปอีกไปอีก
ไม่ได้พ่อปวดอยู่นี่
สาวขอนแก่น เด้
สาวสารคาม นุ่มมันผือ รอปะรอปะครับ
บ่าวหากิน ไอ้ก็รอเนาะ <laughs> สงสัยสิ ได้เซากันเท่าส่ำนี้นะครับ เพราะว่ามันบ่ได้บ่ออก มันจะออกก็บ่ออก เราโชว์กันแหน่ว่าเราได้คนละเท่าใด
เอาเอาไปคั่ว
อืม
อืม
เอาโชว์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 แหม
โอ้ยขัวหนึ่งขัวหนึ่ง
อืม
ร่วมกันเลยขวดนึง
วันนี้เฮาอ่า ก็สิพ้อกันเพียงเท่านี้แหละครับวันนี้ก็เอาไป
เพราะว่ารองเท้าเราบ่ไหวแล้ว
จบกันนี้
มันขาดหมดเลย
พี่ นี่น้องซี่ ของแท้
โอ้
โอเค
ไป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 
ขอบคุณสำหรับ
ครับ
เซียนพิวน้ำพอง เป็นผู้พามาไก่พามาไต่
ประมาณครับประมาณ
แม่งกอก ประมาณประมาณ เฮากะกลับบ้านเฮา วันนี้ค่อยปิดคลิปกันเฮียนว่าที่ออกเบิ่งว่าอันใดเท่าใด โอเค ไปแล้วเฮาเนาะ กลับบ้านเฮา พ้อกันเฮียนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แมงกอกที่เลี้ยวใต้ กับลูกสะใภ้ที่แม่ขอ
พอแล้วก็ไป
เอาแม่งขาดเครื่องไงเต็มเลย
ของแท้
แมงกอกที่เลี้ยวใต้ นี่ครับอือหือ พี่น้อง
พี่น้องเต็มเฟซละ
ได้ขวดหนึ่ง ขวดว่าผิด แต่มันนี้กินมาม่า อืม เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยครับ ได้ถ้วยน้อยหนึ่งพอดี ถ้วยน้อยหนึ่งพอดีครับ แม่กองของเรา เป็นการหาที่แบบยากลำบาก แต่ว่าก็ม่วนคันมันมีหลายกว่านี้นะครับ นี่ก็เป็นการจบคลิปของช่อง โอ๊ตเอส Channel นะครับ การ หากินเมาะๆแมะๆก็มีบ่ให้มาเห็นดูนะครับแม่ก็ นี่ก็ขาดหายจากช่องไปโดนแล้ว บ่มี คลิปมาลงก็เลยบ่ได้ไปหานั่นหานี่ก็ช่วงวันหยุดนะครับ มันก็มีงานเฮ็ดคือกันบัดนี้ แล้วจากนี้ ขอให้ทุกคนรับชม กดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ